จูนได้เลีย เฮ้ยจับค่ะจับ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับมินนั่นเองนะคะแต่วันนี้มินไม่ได้มาแกล้งนะคะทุกคนมินมี challenge มาให้จูนเล่นนะคะแต่ว่ากติกาเดี๋ยวมินจะไปเรียกจูนมาก่อนมินก็จะอธิบายทีเดียวเลยนะคะว่ามันคืออะไรตอนนี้มินไปเรียกมันมาแล้วนะคะเดี๋ยวมันกำลังจะลงมามินลงมาเตรียมของก่อนนะคะทุกคน
อะไรอีกเนาะอะไรอีกเนาะ
มาทางนี้เลยจ้าทุกคนตอนนี้จูนมาแล้วนะคะมินก็จะอธิบายเกมของมินให้จูนฟังและทุกคนก็ฟังกันด้วยนะคะเกมของมินนะไม่มีอะไรเลยก็คือว่ามินเขียนฉลากไว้สามใบ
อ่า อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มีกินมีดมแล้วก็มีเลีย
กินเลย
แต่ไม่ได้เลียมินแล้วก็ไม่ได้ดมมินนะมินมีของเนี่ยเห็นก็เห็นเกินกาดนี่เลยนะ
อ้าว
มินจะม้วนฉลากเนี้ยแล้วก็ใส่ไว้ในแก้วนี้นะถ้าจูนจับได้ อันไหนไม่ว่าจะกินจะดมจะเลียแล้วของที่มินหยิบขึ้นมาก็คือจะแรนดอม
อ่ะฮะ
มินก็สุ่มนะไม่รู้ว่าจูนจะจับได้อะไรเหมือนกันสมมติว่าจูนจับขึ้นมาว่าดม
อ่ะฮะ
และมินแบบว่า ของที่มินหยิบขึ้นมาคือมะนาวจูนก็แค่ดมมะนาวแค่นี้เองเกมของมินอะ
อ่ะฮะ ก็ง่ายนี่
เออแต่ถ้าเกิดว่าจูนได้เลียก็คือ เลียโอเคไหม
โอเค
ถ้าจูนได้กินก็กิน
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออกิน
บ้า <laughs> เยอะขนาดนี้ใครจะไปกินได้
<laughs> ของที่มินเตรียมนะคะก็คือแบบหาจากในครัวทางนั้นเลยนะคะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า
ยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้าง
ของที่มินเตรียมมานะคะที่มินหาได้ในครัวนะก็มี พริกขี้หนู
อ่ะ
มีมะนาวโคอาล่ามาร์ชมะนาวดองบ๊วยช็อกเกอร์พาย ปลาทูเค็มปลาร้าค่ะมินไปเอามาจากบ้านย่าเมื่อกี้
อ่ะงั้นถามหน่อยว่าถ้าเล่นแล้วได้อะไรเนี่ย
ของรางวัลของเรานะคะตอนนี้คือหาของรางวัลไม่ได้เลยแต่จะให้เป็น โอนเข้าบัญชี สองพัน บาทแต่ว่าจูนจะต้องแบบทำตามกฎทำตามกติกาโดยที่แบบว่าสมมติถ้าได้กินก็คือว่ากินจริงๆไม่ได้ขาย
อ่ะฮะ
นั่นแหละต้องทำให้ได้ก่อนถึงจะได้เงิน สองพัน บาทเดี๋ยวโอนเข้าให้เห็นเลย เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้ก็ปิดตาค่ะ อ่ะ มินจะเลือกอันนี้นะคะเป็นอันแรก
เฮ้ย
จับค่ะจับ <laughs> จูน
อะไร ก็จับไงหาอยู่
เนี่ย เลียนะคะทุกคนเย้ ทุกคนคะคือเมื่อกี้จับเห็นแล้วใช่ไหมว่าจูนได้เลียนะคะและนี่นะคะเป็นของที่มินเลือกมาอันแรก อ่ะนี่ค่ะ
ไม่ชอบอ่ะจริงๆอันเนี้ยแต่ได้เลียก็ไม่เป็นไรเอายัง
อ่ะหนึ่ง
เขินอะ
สองสาม ยังไม่เห็นเลยว่าเลีย อ่ะเลียให้เห็นก่อน สองเลียสามทีนะคะทุกคนพอแล้วพอแล้ว โอเคนะคะเอาเป็นว่าภารกิจของจูนสำเร็จนะคะชิ้นที่หนึ่งเย้ เรามาที่อันที่สองกันเลยนะคะเดี๋ยวมินจะเลือกเป็นอันนี้ละกันทุกคน
อุ้ยเสียวปลาร้าว่ะเสียว
อันนี้นะคะ อ้าวจับ เอ้ยจับดีๆ ได้แล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนจูนได้กินนะคะเย
จริงเหรอมี
้
แกล้งวะเนี่ยโอ้โห
ไม่แกล้งไม่แกล้งทุกคนรู้ทุกคนเห็นอันที่สองได้เป็นกินนะคะก็มา
เอาอันนี้เดียวนะไม่เอาเยอะนะ
เริ่ม ก็กินอ่ะ กินอ่ะ เคี้ยว ฟังเสียงด้วยทุกคน เย้อันที่สองสำเร็จ <laughs> เรามาที่ของต่อมาของเราเลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาเนาะเอาเป็นอันนี้แล้วกันทุกคน ทุกคนอ่านให้จูนฟัง กิน <laughs> โอ้ยอันนี้นะคะมันคือ ปลาทูเค็มนั่นเอง <laughs> นี่ค่ะทุกคนเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไส้มันพัง
จับกินเอง
นี่ไง
โอเป็ด หนึ่งสองสาม
แล้วทำไมต้องปิดจมูกอะ
เหมือนเค็มอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยนะคะทุกคนหูเก่งอะเก่งอะ <laughs> กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวเพิ่ง มันไม่ได้มันมันคือไม่ได้
อะไรอะ
มันคือไม่ได้เอาเอาตู้มา
สองพันนะ
โอ้มันเหมือนเค็มก็เหมือนวะ
ก็ผ่านไปแล้วนะคะกี่อันแล้วนะผ่านไปกี่อันแล้ว ต่อมานะคะมินเอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค เอ้ยมองไม่เห็นเห็นหรือยังโอเคนะคะจูนได้เลีย โอเคไหม โอเคเลย เฮ้ย มามาเรียนเลย มะนาวโจร
อ่ะเอาไปปรุงรสต่อ
เรามาที่ของต่อมาของเรากันเลยนะคะไม่เสียเวลานะเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปมินขอเลือกเป็นอันนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะ
เฮ้ยแต่พูดถึงดมยังไม่มาเลยนะมีดมไหม
มี
แต่มันมันยังไม่มาเลยนะ
ทุกคนทำไมมันดวงดีจังวะ โอ้
อะไร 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 เราน่ากลัวจัง อะไร
จูนได้
กินกินอะไรอ่ะ แล้วเปิดตาเขาทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวหาว่าเขาโกหก
อะไรวะ
คนคะตอนนี้นะคะจูนกำลังสวบปลาร้านะคะ
ไม่กล้าว่ะอันนี้พูดจริงๆเลยนะไม่ได้แบบกระแดะเลยนะทุกคน
ทุกคน
ให้ดูก่อนแค่นี้พอ
พอไหมพอไหม
เธออะพอไหม เธออะพอไหมเธอสงสารเขาไหมดีกว่าแล้ว
หนึ่งสองสามแค่นี้เองอ่ะกากว่ะ
เออกินให้เรา
เธอเล่นเกมอ่ะ
กินให้เราดิ
ดนตรีมันต้องใส่ยังไงวะ
ด้วยนะคะทุกคนจูนขอตาหนึ่งมาโอเคโอเค ปิดตาไว้ห้ามมองหลับตาด้วยห้ามมอง จูนเอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละนะคะทุกคนก็คือปลาร้านี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวจูนจะให้พี่มินจับฉลากนะคะว่าพี่มินจะได้อะไรอ่ะจับ เออนี่แหละมันถึงจะเขาเรียกว่าไงมันถึงจะหยวนหยวนเล่นแบบนี้มันถึงจะหยวนหยวน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะทุกคนว่าพี่มิน จะว่าพี่มินเขา ว่าพี่มินเขาจะได้อะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยว
ให้ดูด้วยดิ
ไม่ได้เขาจะให้เขาจะดูพร้อมกับทุกคน นี่นะคะทุกคน เฮ้ยไม่โฟกัส นี่ นี่กออีนอกินนะคะทุกคน เขารักเธอที่สุดในโลก ที่สุดในโลกสองโลกสามโลก กินแค่นี้พอแค่นิดเดียว
ทุกคนคะจริงๆอ่ะเออที่บอกว่ากินอ่ะคำว่ากินของมินกินปลาร้าของมินถ้าเกิดว่าจูนจับได้จริงๆอ่ะจูนจะต้องกินแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่ามาทำแบบใช้ส้อมแงะกินอะไรแบบเนี้ย จูนจะต้องกินแบบนี้นะคะทุกคนเอาคำว่ากินอ่ะจูนดูไว้นะ <laughs> จูนดูไว้ปลาร้านะคะนี่คือปลาร้านะคะมันจะต้องกินแบบนี้ค่ะ
อะไรนะ เหงา
ว้าว
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อย่างน้อยก็ได้กิน ไม่คิดว่ามันจะเล่นกลับขนาดนี้นะคะ
มา
แต่ว่ามินอยากทำให้เด็กมันดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมมันเป็น challenge ถ้าตัวเองได้รับมอบงานแบบไหนหน้าที่แบบไหนตัวเองก็ควรจะกินแล้วก็ทำให้ถึงที่สุดนะคะ
จะบอก
ไม่ใช่ว่ามาทำครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินด้วยนะคะทุกคน
ไม่ใช่ค่ะทุกคนจะบอกว่าจะได้รับมอบหมายได้ยังไงอยู่ดีๆนอนดูหนังอยู่ค่ะเดินเข้าไปเธอลงมานี่หน่อยเอาที่ปิดตาลงมาด้วย
อ่ะถ้าจูนเล่นเกมแล้วจูนก็ต้องแบบว่ากินก็คือกินทำให้เด็กมันดูเข้าใจไหมเนี่ยมินทำให้เด็กมันดูเออไม่ใช่ว่าจะมาทำแบบนี้ไม่ได้โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย